สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับองค์ละ700 บาทนะพี่นะอันนี้ก็เป็นพระสวย คัดพิเศษเลยนะครับเนาะก็นานๆจะมีมาทีนึงนะครับไม่เสียเวลานะครับ รายการที่1นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพี่โอ้โหดูครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับผม นี่ครับ หลังเป็นหลังกระดานนะครับ ไกลๆขอบก็มีรอยปินะครับเนาะปิตามธรรมชาติเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูเลยนะพี่นะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ดูเนื้อหานะครับโอ้โหดูครับ มีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเส้นสีธนะนะครับนะ นี่ครับ รบกวนนะครับเนาะเน้นย้ำกันทุก EP นะครับพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจเนาะ ถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยครับโอ้โหนี่ครับ ขอปิดแบบนี้เลยนะครับพี่โอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับ หลังจะเป็นกระดานนะพี่นะหลังจะเป็นหลังกระดานนะครับเนาะหลังจะเป็นหลังกระดานนะครับ โอ้โหนี่ครับเห็นมวลสารเลยนะพี่นะเห็นไหมเห็นปีเนาะเนื้อพระปีนะครับเห็นมวลสารด้านในเลยนะครับผม รายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ด้วยนะครับเนาะ นี่ครับหลังกระดานสวยๆเลยครับกรอบมีรอยปีด้วยนะครับพี่ นี่ครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ถูกต้องตามตำราเลยครับผมนี่ครับ องค์นี้จะมีพวกคราบ ผลึกเนาะคราบไข่นะครับ แล้วก็ฝ้าขาวขึ้นเลยนะครับผม นะครับพิมพ์คมสวยงามครับเส้นใต้ฐานมีเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผมโอ้โหนี่ครับเป็นพระที่สมเด็จโตสร้างขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ก็เป็นพระบ้านๆนะพี่นะส่วนมากนะครับเนาะพระแบบนี้นะครับพี่จะอยู่กับคนมีฐานะนิดนึงนะครับเนาะ ผมก็ได้เข้าไปหลายหลังเลยนะพี่นะกว่าจะได้มานะครับนะพระเนื้อหาแบบนี้นะครับพี่ผมก็ต้องเอามาคัดพิเศษหน่อยเนาะ องค์นี้ครับรายการที่2นะครับพี่รายการที่2นะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับโอ้โหนี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับของขึ้นคอได้ไม่อายใครเลยนะพี่นะของขึ้นคอได้ไม่อายใครเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเห็นไหมรอยยุบรอยย่นกายภาพนี่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับพี่ กายภาพองค์พระนี่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเห็นได้ชัดเลยนะครับ ฐานคมเลยนะครับนะฐานคมๆครับมีเส้นผ้าทิพย์รองนั่งเนาะ นี่ครับเนื้อหาก็มีความหนึกนุ่มนะครับเนื้อหามีความหนึกนุ่มนะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้ครับพี่ราคาหลักร้อยเองนะครับราคาหลักร้อยเองนะครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โหดูครับ เป็นหลังกระดานด้วยนะครับพี่องค์นี้จะเป็นหลังกระดานด้วยนะครับ เห็นไหมรอยยุบรอยย่นนะครับ รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อก็ออกแก่ตั้งอิ้วเลยเนาะหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนะ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับพี่นี่ครับโอ้โหดูครับมวลสารวัดระฆังทั้งนั้นเลยนะครับพี่ นี่ครับมีผงวิเศษนะครับเม็ดดำเนาะมวลสารต่างๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับดูได้เลยครับพี่เห็นไหม สวยมากเลยครับพี่สวยแชมป์เลยนะพี่นะโอ้โห มีพระหลายโซนแบบนี้เลยนะพี่นะที่ผมเอาไปประกวดแล้วได้ติดรางวัลนะครับนะถ้าพี่ๆได้เช่าไปนะครับน้องก็จะเห็นเลยนะพี่นะว่าพระโซนแบบนี้นะครับ ประกวดนี้ได้ที่1เลยนะครับพี่ของผมนะแต่ผมก็ปล่อยออกไปบ้างแล้วนะครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่4นะครับพี่องค์ที่4นะครับ รายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานอกวีนะครับโอ้โหดูครับมีคราบ ปูนเปลือกหอยด้วยครับรอยปีด้านหลังก็มีครับเป็นหลังกระดานนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่คราบผลึกขึ้นเลยนะครับนะผลึกจากธรรมชาตินะครับผม สวยๆแบบนี้ครับพี่หลักร้อยเองนะครับพี่หลักร้อยเองนะครับ โอ้โหเนี่ยครับสวยงามตามธรรมชาติเลยครับนี่มีเส้น รองนั่งนะครับเนาะ นี่ครับค่อยๆดูกันไปนะครับเนาะตัดสินใจกันนะพี่นะ นี่ครับขอบปีแบบนี้เลยครับโอ้โห มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้ก็หลักร้อยนะครับนะหลักร้อยเลยครับ รายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนาะ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่หลังเรียบขอบตัด รอยคูดสวยสวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับรอยยุบรอยย่นนี่ชัดเจนเลยเนาะพี่เนาะ มีเส้นสีธนะด้วยนะครับตรงนี้มีเส้นสีธนะด้วยนะครับ หรือเส้นรองนั่งนั่นเองนะครับ เกต องค์นี้ครับเกตทะลุซุ้มมานิดหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับมวลสารชัดเจนเลยครับพระซุ้มกอเนาะ อย่าลืมนะครับพี่ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังเรียบนะครับพี่องค์นี้หลังเรียบเนาะ <coughs> องค์นี้ครับรายการที่6นะครับพี่รายการที่6นะครับนะ ต่อไปครับรายการที่7ครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพี่โอ้โหเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ หลังก็จะเป็นหลังกระดานเนาะขอบมีรอยปีแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่เม็ดผงวิเศษนะครับ นี่ครับ มีคราบปูนเปลือกหอยด้วยนะครับเนาะองค์พระนะครับออกสีน้ำตาลอมๆหน่อยเนาะก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วนั่นเองนะครับพี่ นี่ครับเส้นคมเลยนะครับนะมีสันแข้งคมนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับขอบปีสวยแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นตามขอบดูเป็นธรรมชาติเลยนะ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โหดูครับ เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยเนาะนี่ มวลสารวัดระฆัง เลยนะครับ รายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ หลังเรียบนะครับพี่มีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับนะมีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยเนาะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับดูครับพี่มีคราบน้ำมันตังอิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ก็จะออกไปทางโซนหนึกนุ่มตังอิ้วนะครับเนาะองค์นี้จะออกไปทางโซนหนึกนุ่มตังอิ้วเลยนะครับ หลังเรียบนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่8นะครับผมรายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังครับพี่มีเส้นกรอบกระจกด้วยนะครับเนาะเนื้อเก่าๆเลยครับ นี่ครับขอบมีรอยปีชัดเจนเลยครับ ลงกล้องเลยเนาะ ซุ้มมีการหดยุบตัวนะครับพี่ กายภาพนะครับก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนครับเกศทะลุซุ้มนะครับวงนี้ครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ มีเส้นใต้ฐานครับองค์นี้มีเส้นใต้ฐานเนาะแล้วก็สันแข้งคมนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ก็ส่วนมากนะครับนะเป็นพระบ้านเลยนะพี่นะเป็นพระบ้านที่ คนมีฐานะนิดนึงนะพี่นะเนี่ยครับพระระดับนี้เนาะ เนี่ยครับโอ้โหผมบอกเลยว่าปล่อยได้ราคานี้นะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะพี่นะคุ้มมากๆเลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเลยนะครับโอ้โหดูครับหลังกระดานนะครับพี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพวกคราบตังอิ้วนะครับเนี่ยครับโอ้โห รายการที่9นะครับนะรายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ อ้าวนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเราพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นสีธนะเส้นรองนั่งนะครับ นี่ครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับ ลงกล้องเลยครับ องค์นี้จะมีคราบฝ้าคราบผลึกเนาะ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงครับมีครบนะครับพี่ รอยยุบรอยย่นต่างๆของเนื้อพระเลยนะครับสวยมากเลยครับ นี่ครับเส้นคมๆเลยนะพี่นะเส้นรองนั่งคมๆเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับพี่เกศองค์นี้ทะลุซุ้มด้วยนะครับ นี่ครับขอบปีสวยแบบนี้เลยครับนี่ครับโอ้โหคู่ตัดเป็นธรรมชาติเลยนะครับพี่ นี่ครับ ตรงนี้นะครับรายการที่10นะครับนะรายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นกรอบกระจกด้วยเนาะเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับ หลังเป็นกระดานครับโอ้โหเห็นไหมพี่ร่องรอยการปีนี่ เห็นเนื้อด้านในเลยนะครับพี่เห็นเนื้อด้านในเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่งามเหลือเกินนะครับนะงามแท้ๆเลยครับองค์นี้ครับโอ้โห นี่ครับฐานเขียงคมมากเลยนะครับพี่เนี่ยสันนี่ขึ้นเป็นขีดเลยเนาะ แล้วก็มีเส้นสีธนะนะครับเส้นรองนั่งนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนี่ครับดูเนื้อด้านในเห็นไหมพี่ นี่ครับเนื้อวัดระฆังนะครับพี่โอ้โห นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับหลักร้อยนะครับพี่หลักร้อยนะครับ รายการที่11นะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ เอานี่ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับอกกระบอกสวยๆเลยนะครับโอ้โหมีเส้นกรอบกระจกด้วยครับ หลังกระดานครับพี่โอ้โหเห็นไหมขอปีแบบนี้เลยเนาะ ใครยังไม่มีนะครับพี่จับจองกันได้เลยนะครับนะ นี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับโอ้โห เห็นผงวิเศษชัดๆเลยนะครับพี่ นี่รอยยุบรอยย่นนะครับองค์พระชัดเจนเลย นี่ครับฐานเขียงคมมากเลยนะพี่นะฐานชั้นกลางก็คมนะครับ เส้นรองนั่งก็คมนะครับ นี่ครับขอบ ปีสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่เห็นไหม ร่องรอยการปิขององค์พระนะครับดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ นี่ครับหลังกระดานด้วยครับพี่หลังกระดานกดนะครับ รายการที่12นะครับนะรายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับเอานี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับที่มีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ด้วยเนาะ นี่ครับหลังกระดานนะครับนะหลังกระดานครับ นี่ครับโอ้โห ตรงนี้จะมีคราบปูนเปลือกหอยด้วยนะครับนี่มีมวลสารพระซุ้มกอด้วยนะครับพี่ นี่ครับมีมวลสารพระซุ้มกอนะครับ มีเส้นรองนั่งด้วยครับ นี่ก็จะค่อนข้างแก่ตังอิ้วเลยนะพี่เนาะ เนี่ยครับแล้วก็มีคราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ตัดกันสวยมากเลยนะครับพี่ตัดกับองค์พระนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับหลังกระดานนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังกระดานนะครับ รายการที่13นะครับนะรายการที่13นะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับโอ้โหดูว่าพี่ผิวเข้มๆตังอิ้วแบบนี้เลยหลังกระดานนะองค์นี้เป็นหลังกระดานเนาะ นี่ครับองค์นี้ครับเนื้อแก่ตังอิ้วมากเลยนะครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสไตล์พระบ้านๆเลยนะครับพี่ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับพี่เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ คือสร้างแต่ละทีหนึ่งก็ใช้เนื้อหา ไม่เหมือนกันนะพี่นะแต่คือก็ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยก็มีเจาะพระก็จะออกไปแต่ละโซนนะครับเนาะ นี่ก็จะออกโซนแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับบางองค์ก็หนึกแกร่งบ้างหนึกนุ่มบ้างนะครับเนาะมีหลายโซนนะครับพี่ รายการที่14นะครับพิมพ์เจดีย์ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้หลังเรียบนะครับขอบตัดมีรอยขูดปีสวยแบบนี้เลยครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยครับโอ้โหไม่เสียเวลาครับพี่ดูร่องรอยนะครับโอ้โห รอยยุบรอยย่นนะครับพี่มีเส้นปูนั่งเนาะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยครับ อันนี้ขอบตัดนะครับคุดครูสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับมวลสารเม็ดพระซุ้มก้อนะครับ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โหครับรอยยุบรอยย่นนะครับพี่มาเต็มเลยครับ รายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอกกระบอกสวยๆเลยนะครับ หลังเรียบนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับผงวิเศษนะครับชัดเจนเลยเนาะ มวลสารดีครับพี่ จากวัดระฆังเนาะองค์นี้มีคราบลักเก่าด้วยนะครับนะมีคราบลักเก่า นี่ครับพระเนื้อหาเก่าถึงยุคก็จะเนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับพี่ นี่ขอบเห็นร่องรอยไหมพี่เนาะเห็นไหมพอเนื้อพระปินี่เราก็จะเห็นร่องรอย ด้านในเนื้อองค์พระเลยนะครับเนาะ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้ครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่16นะครับผมรายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วครับสวยๆแบบนี้เลยครับหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้ครับ นี่มีร่องรอยขอบปีนะครับ นี่ดูครับพี่คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นดูเป็นธรรมชาตินะครับพี่นวลตาเนาะนะครับคือพระโซนนี้นะพี่นะบอกเลยว่าส่องได้ทั้งวันนะครับเนาะ เนี่ยครับโอ้โห สันแข้งคมด้วยนะพี่ เราศึกษาพระแบบไหนเราก็สะสมแบบนั้นนะครับพี่นี่ครับ บอกเลยว่าเนื้อหาพิมพ์ที่ผมได้มาในชุดนี้นะครับบอกเลยว่า เก่าถึงยุคนะครับนะพิมพ์ทรงนี้โอ้โหถูกต้องตามตำราเลยเนาะ นี่ครับขอบตัดคูดคลูดแบบนี้เลยครับ หลังเรียบเนาะเนื้อแก่ดังอิ้วนะครับพี่ รายการที่17นะครับผมรายการที่17นะครับ มีมา20รายการนะพี่วันนี้นะครับต่อไปรายการที่18ครับนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหนี่ครับเก่าๆเลยครับหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้หลังเรียบนะครับขอบตัดครูดนะครับ นี่ครับโอ้โห ตรงนี้มีคราบไข่ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับตรงนี้มีคราบไข่ขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับ ชอบถูกใจปิดเข้ามาได้เลยครับ ขอบนะครับมีรอยนี่เลยครับคูดเนาะ รอยคูดรอยแยกรอยยุบรอยย่นครับ ด้านหลังนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่18นะครับนะรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่พิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับโอ้โหหลังกระดานนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ เนื้อหานะครับจะออกไปทางโซนหนึกนุ่มเลยนะครับพี่มี มวลสารผงขี้เถ้าใบลานนะครับนี่มวลสารพระซุ้มกอผงวิเศษนะครับ ครบเครื่องเรื่องมวลสารเลยแล้วดูเนื้อหานะครับพี่หนึกนุ่มนะครับนะหนึกนุ่มนวลตาเลยครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ครับโอ้โห นี่ครับขอบปีด้วยนะครับ มวลสารวัดระฆังชัดเจนแบบนี้ครับพี่พลาดไม่ได้แล้วนะครับนะ ด้านหลังครับโอ้โหหลังกระดานเนาะรอยยุบรอยย่นนะครับพี่ดูเป็นธรรมชาติเลยครับ รายการที่19นะครับพี่รายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20รายการสุดท้ายนะครับนี่ครับเป็น พิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับนะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ด้วยนะครับพี่หลังกระดานนะครับขอบปิดด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อหาเนาะจะไปทางหนึกนุ่มครับมีคราบไข่ด้วยนะครับพี่มีคราบไข่ขึ้นด้วยนะครับองค์นี้ครับ นะครับองค์นี้ครับหนึกนุ่มในนะพี่นะหนึกนุ่มในเลยครับ นี่ครับ ขัดสมาธินะครับสวยๆเลย เห็นไหมครับว่ามีมวลสารครบเลยนะพี่นี่ ขอปีด้วยนะครับ หลังจะเป็นหลังกระดานนะครับนะหลังเป็นหลังกระดานครับ ตรงนี้นะครับรายการที่20นะครับพี่รายการที่20นะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้ครับพี่700 บาทนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ